ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Special Anime Defense ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาพูดถึงอีเวนต์ล่าสุดนี่นะครับ เป็นอีเวนต์ที่สามารถรับ Limited อิทาจิได้นั่นเองนะครับ ก็มาที่อีเวนต์เลยนะครับ เขาก็จะบอกอยู่แล้วเหลืออิทาจิกี่ตัวนะครับ มันจะสามารถหาและ drop ได้จากด่าน Sand Village Infinite นะครับ คือมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็คือเข้าไปที่ Infinite นะครับ แล้วก็เลือกที่จะหาได้เลยนะ คือตอนแรกเหมือนเขาจำกัดไว้ว่าเป็น limited ที่มีแค่ 7,000 ตัว ตอนนี้มีคนได้ไปแล้วประมาณ ครึ่งหนึ่ง ยังไม่ครึ่งหนึ่งสิ 7,000 จะไปครึ่งหนึ่งได้คือหายไปประมาณ 400 กว่านะครับ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นเลยครับ คือถ้าใครอยากได้อิทาจิแล้วยังเล่น map นี้อยู่ก็สามารถเข้ามาหาได้จากอีเวนต์ตรงนี้ได้เลยนะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปอร์เซ็นต์ drop มันเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นตัว limited ที่เขาบอกว่าให้มาฆ่าพวกศัตรูใน Sand Village Infinite นะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ อิทาจิไป นะครับ โอเคประมาณนี้เลยสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยคืออย่างที่ผมบอกเลยนะ ตามชื่อคลิปเลยคือผมอาจจะพักกับเกี่ยวกับ Special Anime Defense แล้วมีคนตั้งข้อสงสัยว่ามันไม่ดีหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือตัวเกมมันเล่นได้ครับ มันก็ feeling ของ Anime Adventure เลย ถ้าอยากจะเล่นต่อก็สามารถลุยไปได้เลยครับ แต่จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาความรู้สึกที่ผมเล่นมาเนี่ยเกินกว่าประมาณ 8-9 ชั่วโมงแล้วอ่ะยังไม่ถึง 24 ยังไม่ถึง 1 วันหรอก 8-9 ชั่วโมง ใน ID ผมก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับเป็น อะไรวะนะอะไรวะ <laughs> แล้วก็แซนแมทแมนนะครับ เออ ก็ถือว่าผมก็โชคดีระดับหนึ่งนะ ที่สุ่มได้พวกตัว mythic อะไรก่อนที่มันจะการันตีนะครับ แต่ ด้วยความที่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเกมมันยังช้าจริง ๆ คือตอนแรกมันไม่มีปัญหาถ้าตัวเกมมันสอดคล้องกับระบบการเล่น แต่ตอนนี้ความช้าของเกมเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมีปัญหาในการเล่นระดับหนึ่งเลยก็คือ เวลารอ challenge อะไรเงี้ยหาดาวเวลาผมจะมา evo ตัวละครอะไรเงี้ยครับ challenge หนึ่งมันรอเป็นชั่วโมงมากเลย แล้ววันหนึ่งผมเล่นเกมประมาณแค่ 2-3 ชั่วโมงเอง แล้วคือระหว่างที่รอ challenge ชั่วโมงอื่นๆ มันเปลี่ยน quest อะไรเงี้ยเพื่อหาดาวอะเนาะผมก็จะไปลงพวกแบบ quest รายวันเลยซึ่ง quest รายวันมันให้เพชรแบบเรียกว่าสำหรับผมคือน้อยมากนะ คือน้อยจริงๆ นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นมา 8-9 ชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่มี quest event แบบนี้เนาะเออมันยังไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำอย่างนี้ ซึ่งตอนแรกมันน้อยมาก มันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเบื่อพอเบื่อแล้วจริงๆเนี่ยเส้นทางของการ AFK เพชรเนี่ยกับการเล่นมือแบบตามปกติอ่ะมันห่างกันแบบ ระดับหนึ่งเลย คือการ AFK ก็คืออย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องเสียเวลามานั่งเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะปล่อยไปได้เลยเนาะคือวิธีการ AFK ที่ผมไปอ่านมาหรือมีน้องๆในแชทเนี่ยแนะนำมาก็คือเข้าไปที่ Planet Namek แล้วก็เข้าไปที่ Infinite นะครับแล้วก็ทำการเล่น แล้วก็สแปมคลิกให้สแปมปุ่มอะครับให้มันกดย้ำๆอยู่ที่ เล่นต่อ replay อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันไม่ต้องผ่าน wave แรกอะไรก็ได้แค่ยืนเฉยๆแล้วแพ้ไปให้มอนเข้าบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะได้เพชร50-80 เพชรแล้วอะไรเงี้ยถามว่า รู้ได้ยังไงใน Discord เขาบอกเองนะ ตอนแรกผมก็มาหาอยู่ว่ามันจะมีแนะนำสำหรับสายเล่นมือไหมสายแบบอะไรปกติไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอะ อะไรคือเส้นทางในการฟาร์มเพชรที่ดีที่สุดนะครับเขาก็จะเขียนเลยว่าอ่ะเนี่ยก็ไปที่ Namek Infinite นะครับแล้วก็ยืนจนกว่าจะแพ้นะก็จะได้เพชร50-80 gem นะครับมันแค่นั้นเลยครับ มันไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่ง บางคนเนี่ย3-4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้หลักหมื่นแล้วนะพอได้หลักหมื่นมาแล้วเราก็สามารถที่จะมานั่งสแปมเปิดหาพวกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ มีสิทธิ์ที่จะได้แบบ mythic โดยการ AFK ล้วนๆแบบชิลๆเลยนะครับ ซึ่งตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นคูณ 2 อาจจะต้องรอตู้ หรือบางทีก็มีสิทธิ์ที่จะได้ secret ออกซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเพชรเราเยอะมากๆอะไรเงี้ย มันแค่นั้นเลยจริงๆครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันคอนเทนต์มันยังน้อย แล้วก็ตัวเกมมันยังช้านะครับ คือช้ามากๆ คือกลับกันอ่ะ คือผมเข้าไปเล่น Infinite ผมก็ไปทำ quest เนาะ เข้าทำ quest 30 wave 15 wave อะไรเงี้ย โอ้ มันนานมากครับ นานมาก เพราะว่าด้วยการที่ว่าผมยังไม่มีตัวเงินด้วย แล้วผมเอาพวกตัวละครเนี่ยที่มันเป็นสีรุ้งสีแดงไปลง Infinite เพื่อจะให้อยู่นานๆได้เพชรเยอะๆอะไรเงี้ย มันใช้เวลานานมากๆจริงๆครับ ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าไม่เหมาะกับตัวผมละกัน ข้อดีข้อเสียคือมันไม่เหมาะกับตัวผมนั่นเองนะด้วยการที่ว่า Official เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าวิธีการฟาร์มเพชรที่ดีที่สุด ตอนแรกผมคาดหวังว่าสิ่งที่ผมไปหาผมไปเจอก็คือ วิธีการฟาร์มเพชรที่ดีที่สุดอาจจะเป็นแบบทำ quest นะครับ พอทำ quest อันนี้ถ้าคุณมีเวลาว่างคุณก็ไปทำอันนี้ต่อ ถ้าทำอันนี้ต่ออยากจะไปหาดาวก็ไปลง challenge อะไรเงี้ย คือมันยังระบบมันยัง ดึงผู้เล่นไปมาไปมาให้อยู่ใน map ได้ไม่นานพอครับ สุดท้ายคือผู้เล่นก็จะปล่อยตัวทิ้งไว้แล้วก็ออกจาก map ไปแบบเงียบๆเลย นะ ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่า ผมคงจะไปเล่น map อื่นก่อนละกัน คือพักไว้ก่อน ไม่ก็อาจจะเลิกไปเลยก็ได้ เพราะว่ากลัวว่าระหว่างที่อัปเดตแรกอะคือเอาง่ายๆคือข้อดีอะครับ ถ้าใครจะเล่นเกมนี้ต่อสามารถเล่นได้เลยนะ เพราะว่าในอัปเดตต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะทำให้ตัวเกมเร็วขึ้น อาจจะมีอะไรให้ทำเยอะขึ้น ก็อาจจะต้องรออัปเดต แต่ว่าผมเนี่ยแค่รู้สึกว่ามันน่าจะมี map ดีๆ ที่ผมสนใจมากกว่านี้ อย่างเช่น Anime Royale หรือเดือนหน้าก็จะเป็น Vanguard หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันกำลังจะเปิดมาเพิ่มเนี่ย ผมก็รอเล่นไอ้พวกนั้นก็ได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยอ่ะ Special ผมก็ไปละกันนะครับ พักละกันนะ เดี๋ยวรออัปเดตหน้าก็อาจจะกลับมาเล่นถ้าไม่มีอะไรเล่น แต่ว่าผมว่าช่วงนั้นผมก็อาจจะได้ เกมเล่นแล้วนะ ผมเดาไว้อย่างนี้เลย ถ้าไม่ได้ก็คงอาจจะกลับมาเล่น Special ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค คลิปก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครอยากจะคุยอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้ครับ ก็หลังจากนี้นะคอนเทนต์ของผมเนี่ยจะเห็นผมเกรี้ยวกราดน้อยลงแหละนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปเหมือนตอนช่องเก่า คือถ้าใครรู้จักผมตั้งแต่ช่องเก่าเนี่ย ผมจะมีความแบบ aggressive น้อยมากกว่า แต่ตั้งแต่เกมอย่างเช่น Anime Adventure ปิดไปเนี่ย ผมก็เห็นเกมที่มันเปิดใหม่มา แล้วมันทำให้ผมเนี่ยอารมณ์รุ่มร้อนระดับหนึ่งนะ เพราะว่าคือตัวเกมมันไม่น่าสนใจหลาย ๆ เกมเลย มันเลยทำให้แบบนานแล้วเลยทำให้ผมบางทีผมอาจจะหงุดหงิดอะไรเงี้ย แต่หลังจากนี้ตัวคอนเทนต์ของผมเนี่ย ผมจะย้อนกลับไปสู่รากเหง้าตั้งแต่เปิดช่องเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยละกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย